ครับนี่เราก็ถึงแล้วนะครับท่าอากาศยานนานาชาติอุดรธานีครับ ก็ใช้เวลาประมาณสิบนาทีนะครับจากขนส่งครับ
คันนี้แหละครับเขามาถ่ายทำก็เอาสามล้อคันนี้ไปเลี้ยงหมาครับ
อ๋อ
รอบเมืองอุดรครับ
อ๋อครับครับครับ
จะมีที่ว่าออกเป็นหนังสือก็มีครับ
อ๋อครับผม
แต่ไม่เห็นหน้าผมเลยครับ
<laughs> เหรอ
ดันไปเห็นหน้าแต่คนเลี้ยง คนขับไม่เห็น
<laughs> ครับไกลแล้วนานะครับตอนนี้ผมอยู่ที่อุดรครับกำลังนั่งรถจากสถานีขนส่งนะครับผม ไปสนามบินครับ ค่าโดยสารก็ ห้าสิบบาทครับ คนละห้าสิบบาทนะครับ
ครับเลี้ยงให้ก็นี่แหละครับ
นี่อยู่ที่อุดรครับ โอเคเดี๋ยวเราแวะซื้อของแป๊บหนึ่งครับ
มันใหญ่แล้วมันเป็นพื้นที่ทหารอีกต่างหากครับมันรวมอยู่ในกองบินยี่สิบสามรวมถึงเป็นทั้งกองบินยี่สิบสามกองรบแล้วก็เป็นทั้ง สนามบินพลเรือน
อ๋อ
รวมเบ็ดเสร็จอยู่ตรงนั้นหมดครับมันเลยบงดูมันดูมันดูเลยเป็นใหญ่ไปเลยครับ
เออเออเออ
ขับไล่ก็ลงตรงนั้น
อ๋อ
ต่อสู้อากาศยานก็ลงตรงนั้นหมด
อืม
อะไรก็ลงตรงนั้นหมด มันก็เลยดูใหญ่ครับ
อุดรนี่คนเยอะนักท่องเที่ยวเยอะเนาะ
ก็ภาคอีสานก็ตรงนี้แหละเยอะกว่าเพื่อนในจังหวัดอุดรครับ
เนาะ เนาะ
สังเกตวันหยุดนะครับ
เขาไปไหนกันบ้างมามาเที่ยวอุดรนี่ไปเที่ยวไหนกันบ้าง
ผมว่าเขามาห้างมาอะไรพบชุดดารามาทุกอาทิตย์แหละครับ
เหรอ ไม่ผมหมายถึงว่าสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดอุดรนี่เขาไปเที่ยวไหนกัน
ส่วนมากมันก็มาห้างมันก็มายูดีแล้วก็เขาก็เชิญไปออกงานนู่นงานนี่ประจำอะครับแถวนี้เปิดงานบ่อย
อืม
รถก็ติดวันธรรมดารถก็ยังติดครับ
ผมหมายถึงสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติแล้วมันมีอะไรบ้างอุดร
ธรรมชาติก็มีพวกน้ำตกอะครับ
น้ำตกอ๋อน้ำตกอะไรบ้างครับที่ที่ที่
น้ำตกมันมีหลายน้ำตกน้ำตกที่ว่าอยู่ใกล้ในเมืองก็ทานงาม
ทานงาม
ที่เขาโปรโมทก็น้ำตกทานงามแล้วก็ภูฝอยลมแล้วก็สระบัวแดงบัวแดงก็ไม่สวยหรอกครับ
อืม อืม <laughs> ทำไมไม่สวยเหรอมันไม่สวยน้ำตกเล็ก
มันสวยแต่อยู่ในรูปมันครับตอนเช้ามันบานเราจะไปไม่ทันหรอกครับ
อ๋อ อ๋อบัวแดงใช่ไหมอ๋อไอ้ที่สระบัวนั่นใช่ไหม
ครับ ครับมันไม่ค่อยสวยมันก็เหมือนเหมือนกับทั่วไปแหละครับ
ตอนมัน ตอนนี้มันตอนตอนนี้มันยังเยอะเต็มเต็มเต็มสระมัน
ก็มันก็เต็มตลอดทั้งปีแหละครับ
เหรอแต่ว่ามันไม่บาน
มันเป็นสระ แต่มันมันสระของบัวอยู่แล้วครับ
อ๋อ
มันเป็นของหนองหานมันเป็นของ มันเป็นของมันไม่ใช่มันเป็นนี่ครับ มันเป็นทางไปนี่กุดกุมภาวาปีครับมันเป็นหนองบัวกุมภาวาปี
อ๋อ อ๋อ
ใหญ่ครับ วันไหนฝนตกผมได้ถูกหมอมาทั้งนั้นกบผมจับมา
อ๋อ
มีตัวใหญ่ๆครับ
อ๋อ
รถมันมันเห็นตาไฟมันวิ่งชนรถนะครับ
อ๋อเหรอกบตัวใหญ่เหรอ
กบมันอยู่ตัวใหญ่ๆครับ
แล้วจริงๆแล้วเขาไปเที่ยววันนี้ดอกบัวมันบานตอนไหนอ่ะ
ตอนเช้าอ่ะ
ตอนเช้าทุกวันเลยสักกี่โมงอ่ะ
ครับ ใช่ตีห้าหกโมงหนึ่งโมงแล้วครับ
อ๋อเหรอถ้าถ้าจะไปเที่ยวไอ้สระบัวนี่ก็ต้องไปแต่แต่เช้าเนาะ
แต่ว่าเขาก็นั่งเรือนั่งเรืออ้อมครับ
อ๋อ
พอจ้างเรือครั้งละผมไปถามครั้งละสองถึงสามร้อยบาทครับ
อ๋อ โอเคครับ
มันเป็นเหมาครับเหมาเหมาเหมาลำครับ
อ๋อครับ ครับ
น้ำตกที่ว่าอยู่ใกล้หน่อยเพราะเรามองเห็นหน่อยมันก็มีที่นี่แหละครับหนองบัวแดงครับน้ำตกทานงามปล่อยลง มันอยู่ใกล้ครับ ขับมอไซค์ไปก็สามสิบนาทีครับ
อ๋อ
เรามองเห็นครับเราขึ้นตึกเราไปมองมองดูทางนู้นเห็นเลยครับ
อืม
ภูเขาเลยครับ เราอยู่ไม่ไกลจากป่าครับ
ครับ
อันนี้อยู่ไม่ไกลจากป่าครับ ใกล้นิดเดียวครับแต่ว่า ใครก็เจริญจุดเดียวแหละครับ
ครับ TheGuidelanna ครับตอนนี้เราก็ นั่งรถสามล้อนะครับ
อันนี้อนุสาวรีย์อะไรคะ
กำลังไป
หลวงประจักษ์ครับผู้ก่อตั้ง
อ๋อครับกำลังไป สนามบินครับ
ผู้ก่อตั้งเมืองอุดรเหรอครับ
ตรงนี้ก็เป็นหลวงประจักษ์นะครับหลวงประจักษ์ผู้ก่อตั้งเมืองอุดรครับ
ทำร้ายท้าวสุรนารีเหรอครับ
อ๋อครับ
เป็น ทหารของรัชกาลที่ห้าครับ
อ๋อครับ